สวัสดีกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire นะครับ ก็เลย รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนเข้าเกมเสร็จ ก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้มีเพื่อนเชิญนะครับ เราไม่เล่นครับ เดี๋ยวผมจะพาดันแรงโหมด 4v4 กันนะครับ นี่ครับ ผมยังแรงไก่อยู่เลย เพื่อนมีไหมนะ เพื่อนไม่มีครับ เราโซโล่ครับ คอยดูกันนะครับ ผมจะดันแรงให้ดีที่สุดครับ ตัดภาพไปตอนเข้าเกมครับ ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ มา หมัดมา จะหมัดจะมวยก็คุยเลยก็มา หน้าหี เอื้อ เอื้อ แตก น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง อุ้ย แหลก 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 โอ้โห แหลก ไอ้คอมเขาว่าอะไรนะครับ ตอนนี้เอาใหม่ครับ แหลกมาก โอ้โห โคตรแหลกเลย เอาใหม่ เอาใหม่ มาครับ มา ผมจะใช้สูตรนี้นะครับ โอ้ โอ้ หิวของเกินไป โอ้โห ชนะ โอ้โห โหดเกิน อีก 200 ผมก็จะเอามาซื้อไอวอลนะครับ มาครับ ตอนนี้ผมจะไม่ตาย มา ไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอ Wi-Fi ปิงครับท่านผู้ชม 999 ไอ้เหี้ย โอ้โห ปิง อุตส่าห์ผมไพ่โอ้มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว เก็บนั่นนะ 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 เก็บหัวแตก โอ้ โอ้โห เกิน เพื่อน ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนสวย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ทำไมโทรศัพท์มันแหลกยังไงวะ ไป โอ้โห สับโง่จริงเลย เอ้า ท่านผู้ชมครับ ผมเล่นโง่มากๆเลย อ้าวเพื่อน ไอ้เพื่อน ตาย เอาชนะเฉย ได้ชนะเฉยครับท่านผู้ชม
บ่แม่นที่เพื่อนบอกว่าจะบอกเด้อว่าสิไป
เสียงดังนิดนึงนะครับบ้านผม ไปเลยครับ
ก็ไปซื้อ
ห้องนึง เอ้า โอ้โห อุตส่าห์โชว์โหด เพื่อนหัวน่ะ เอ้า โอ้ เกิน ข้างล่าง ข้างล่าง แตก
ลูกน้องเนี่ย
7 นาทีแล้วนะครับ ผมอยากได้ตัวไหนดีนะ ตัวไหนดีนะ เดี๋ยวผมขอรับของให้เสร็จก่อนนะครับ มาครับ มาเรื่องบุตรวิธีต่อ